สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องทุกท่าน ลุงแม็คเองนะครับ วันนี้ลุงอยากชวนทุกคนมานั่งคุยกันสบายๆ ไม่ต้องรีบร้อน นึกภาพเรานั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน ลมพัดเบาๆ จิบชาอุ่นๆ หรือกาแฟดำสักถ้วย หัวข้อวันนี้สำคัญมากครับ เพราะมันเกี่ยวกับพลังในตัวเรา พลังที่บางครั้งเราคิดว่ามันหายไปแล้ว แต่ความจริงแล้วมันไม่เคยหายไปไหนเลยครับ มันแค่รอให้เราปลุกมันขึ้นมาใหม่เท่านั้นเอง เคยไหมครับ ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่ทำอะไร บ่ายๆ ก็หมดแรง นั่งเฉยๆ ยังรู้สึกง่วง บางคนเดินขึ้นบันไดนิดเดียวก็เหนื่อยหอบ แล้วเราก็มักจะพูดกับตัวเองว่า ก็เพราะเราแก่แล้วนี่แหละ แต่ลุงอยากบอกว่าไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่เพราะอายุอย่างเดียว แต่เพราะร่างกายเราขาดสิ่งที่มันเคยมี วันนี้ลุงเลยอยากเล่าให้ฟังว่า สามผักสามัญประจำบ้านจะช่วยปลุกพลังของเราได้ยังไง กว่า 30 ปีที่ลุงทำงานเกี่ยวกับสุขภาพผู้ชาย ลุงได้พบผู้ชายหลายพันคน ทั้งที่เคยแข็งแรง ทั้งที่เคยมั่นใจ แต่สุดท้ายก็มานั่งตรงหน้าลุงแล้วพูดประโยคคล้ายๆ กัน หมอครับ ผมไม่รู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายอีกต่อไปแล้ว เหมือนไฟในตัวผมหายไปหมด บางคนเสียงสั่น บางคนตาแดงๆ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองหายไป แต่สิ่งที่ลุงเห็นไม่ใช่ความพ่ายแพ้นะครับ ลุงกลับเห็นความหวัง เพราะร่างกายเราไม่ได้เสียหายถาวร มันเพียงแค่รอให้เราส่งสัญญาณที่ถูกต้องให้มันเท่านั้นเอง แล้วลุงก็ได้เห็นปาฏิหาริย์เล็กๆ ทุกครั้ง เมื่อคนเหล่านี้กลับมาพร้อมรอยยิ้ม พร้อมประกายตาที่ลุงจำได้ไม่ลืม วันนี้ลุงเลยอยากแบ่งปันเรื่องราวนี้กับทุกคนครับ ว่าผักสามชนิดธรรมดาธรรมดาจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไง บีทรูทปลุกหัวใจให้เต้นอย่างภาคภูมิ ถ้าจะเริ่มต้นที่ไหน ลุงขอเริ่มที่หัวใจครับ หัวใจคือศูนย์กลางของพลังเรา ถ้าเลือดลมดี พลังงานก็มา ถ้าเลือดลมไม่ดี ทุกอย่างก็ดับ ลุงจำคุณตาแดงได้ดีเลยครับ อายุ 64 ปี แกเดินเข้ามาหาลุง สีหน้าหม่นๆ หมอครับ ผมไม่รู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายอีกต่อไปแล้ว ไฟในตัวผมหายไปหมด ลุงยิ้มแล้วตอบแกว่า ตาแดงครับ เราไม่ได้แก่เกินไปหรอกครับ แค่ร่างกายมันขาดเชื้อเพลิงบางอย่างเท่านั้นเอง ลุงแนะนำง่ายๆ ลองดื่มน้ำบีทรูทตอนเช้า หรือกินบีทรูทต้มครึ่งถ้วยกลางวัน 2 อาทิตย์ต่อมา คุณตาแดงกลับมาพร้อมรอยยิ้มกว้าง แกพูดกับลุงว่า เมียผมฝากขอบคุณหมอด้วยนะครับ ผมเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องเวอร์เลยครับ เพราะบีทรูทมีสารไนเตรตที่ร่างกายเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์ มันช่วยขยายหลอดเลือด เลือดไหลเวียนดีขึ้น หัวใจก็ทำงานเบาลง กล้ามเนื้อก็ได้รับออกซิเจนมากขึ้น และแน่นอนครับ ความมั่นใจของผู้ชายก็กลับมาด้วย ลองเริ่มง่ายๆนะครับ ต้มบีทรูทใส่เกลือหน่อย บีบมะนาวอีกนิด แค่เพิ่มบีทรูทเข้าไป คุณก็เริ่มฟื้นพลังได้แล้วครับ
ผักโขม เพื่อนซี้ที่ปลุกไฟในใจ ถ้าบีทรูทคือพลังเลือด ผักโขมคือพลังใจครับ เพราะมันช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศชายของเรา ลุงจำคุณลุงมานะได้ดีเลย อายุ 68 ปี แกพูดกับลุงว่า ผมไม่ได้ซึมเศร้านะหมอ แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังเลือนหายไป ไฟในตัวผมหายไปไหนก็ไม่รู้ ลุงยิ้มแล้วบอกว่า มันไม่ได้หายไปหรอกครับลุง มันแค่รอให้เราปลุกมันเท่านั้นเอง ลุงแนะนำให้แกกินผักขมวันละถ้วย จะต้มใส่สมูทตี้ ผัดกับกระเทียม หรือน้ำมันมะกอกก็ได้ 3 อาทิตย์ต่อมา คุณลุงมานะเดินเข้ามาพร้อมแววตาที่สดใสขึ้น หมอครับ ผมกลับไปจีบภรรยาอีกครั้ง ผมเหมือนได้ชีวิตคืนมาเลยครับ ผักโขมอุดมไปด้วยแมกนีเซียม ช่วยเพิ่มเทสโทสเตอโรนอิสระในร่างกาย มันทำให้เรามีสมาธิดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น และรู้สึกมั่นใจขึ้น แถมยังช่วยบำรุงต่อมลูกหมาก และไหลเวียนเลือดได้ดีเหมือนบีทรูทด้วยครับ อย่ามองข้ามผักเขียวธรรมดานี้เลยนะครับ เพราะมันอาจเป็นเพื่อนซี้ที่จะพาไฟในตัวเรากลับมาอีกครั้ง มันหวาน พลังที่คงที่ยาวนาน แล้วก็ถึงเรื่องพลังงานทั้งวันครับ บางคนไม่ได้ขาดไฟในใจ แต่ขาดพลังที่จะเดินไปข้างหน้า ลุงจำคุณลุงชาลีอดีตนักดับเพลิงวัย 71 ปีได้ดี แกพูดว่า ผมไม่ได้ขี้เกียจนะหมอ แต่ผมเหนื่อยเหลือเกิน พลังงานผมหายไปหมด ลุงให้คำแนะนำง่ายๆ ลองอบมันหวานครึ่งหัว กินกับเกลือทะเลนิดหน่อยตอนเย็น 2 อาทิตย์ต่อมา คุณลุงชาลีกลับมาพร้อมหัวเราะเสียงดัง ผมไม่ต้องงีบตอนบ่ายอีกต่อไปแล้วครับ ผมกลับไปซ่อมบ้านทำสวนได้ เมียผมยังแปลกใจเลยครับ มันหวานเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดี มันปล่อยพลังงานช้าๆ สม่ำเสมอ ไม่มีอาการพลังงานขึ้นขึ้นลงลงให้เหนื่อยง่าย แถมยังมีโพแทสเซียมและใยอาหารสูง ดีต่อหัวใจและกล้ามเนื้อ บางครั้งร่างกายเราไม่ได้ต้องการให้น้อยลง แต่มันต้องการเชื้อเพลิงที่ดีกว่า สูตรผักบำบัด และการกลับมาของไฟในตัวคุณ สามผักนี้ถ้ากินให้ถูกเวลา มันคือสูตรปลุกพลังที่ง่ายที่สุด ลุงเรียกว่า สูตรผักบำบัด เช้า บีทรูทครึ่งถ้วย เปิดหลอดเลือดให้โล่ง กลางวัน ผักโขมหนึ่งถ้วย ปลุกไฟในใจ ฮอร์โมนกลับมาคึกคัก เย็น มันหวานครึ่งหัว พลังงานคงที่ นอนหลับดี ไม่เหนื่อยง่าย
ไฟในตัวคุณยังไม่ดับหรอกครับ มันแค่รอให้คุณเริ่มลงมือ ไม่ต้องย้อนเวลากลับไปหนุ่ม 25 ปี แต่คุณสามารถกลับมามีชีวิตชีวา มั่นใจ และภูมิใจในตัวเองได้ ลุงอยากบอกทุกคนว่า ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นครับ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เริ่มต้นง่ายๆ วันนี้เลย น้ำบีทรูทหนึ่งแก้ว ผักโขมหนึ่งถ้วย มันหวานครึ่งหัว นี่คือคะแนนที่คุณให้กับตัวคุณเอง กับผู้ชายที่ยังคงอยู่ในตัวคุณ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกมีแรงบันดาลใจ ลุงอยากชวนให้กดไลค์ แชร์ให้เพื่อนๆ และคอมเมนต์บอกลุงหน่อยครับ ว่าคุณจะเริ่มต้นจากอะไรเป็นอย่างแรก ลุงอยากอ่านทุกคอมเมนต์ เพราะเรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนที่กำลังรอไฟในตัวเองกลับมา แล้วเจอกันตอนหน้า ลุงแม็ค ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง ขอให้ทุกคนแข็งแรง มีความสุข และภูมิใจกับชีวิตของตัวเองเสมอครับ
สวัสดีครับ